สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่แผนปล้นอัจฉริยะ Money Heist ความเดิมตอนที่แล้วเป็นการเซตเนื้อเรื่องก่อนสิ้นสุดการปล้น ทุกคนรู้หมดแล้วว่าศาสตราจารย์คือซาวา หรือชื่อจริงเซอร์จิโอ มากินาแต่พวกเขายังไม่รู้แหล่งกบดาน ผู้พันพลีเอโตลงมือตั้งปฏิบัติการค้นหาแล้ว ซึ่งมันไม่ได้เรื่อง โดนลาเกลกวาดภาพจากกล้องวงจรปิดตัดหน้าไปซะหมด นั่นทำให้เขาคิดว่าลาเกลอยู่ฝั่งเดียวกับศาสตราจารย์ตั้งแต่แรก แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ลาเกลเพิ่งรู้ และเธอไล่ขอภาพจากกล้องวงจรปิดก็เพราะพยายามล้างความผิดให้ตัวเอง ผลที่ออกมาลาเกลเจอศาสตราจารย์จริงๆ แต่สถานการณ์บางอย่างมันบีบให้เธอต้องเลือกฝั่ง มหากาพย์การปล้นครั้งนี้จะออกมาในรูปแบบไหน เจอกันครับ คุณเบื่อไหมเวลาฟังสปอยหนัง อนิเมะ ฟัง The Ghost ฟังเพลงยาวๆ และรู้สึกกำลังฟินๆ แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้อารมณ์เสีย ผมขอแนะนำนี่เลย YouTube Premium ในราคา 59 บาทต่อเดือน ปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงดีกว่า สามารถปิดจอได้ในขณะเล่นอีกด้วย ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาจอยกับพวกเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรีไปเลย YouTube Music มูลค่า 129 บาทให้ฟรีๆ เพียงแค่สแกน ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ และสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ รับประกันจากช่องหมีสรุปให้นะได้ชัวร์ เปิดเรื่องมาภายในโรงกษาปคำสั่งจากศาสตราจารย์นั้นชัดเจนว่าให้รีบหนีออกจากที่นี่ เบอร์ลินเข้ามาสั่งกับไนโรบีให้ปิดแท่นพิมพ์ซะ ดึงฮาร์ดดิสก์ออกด้วย ติดอยู่เรื่องเดียว อีกแค่ 10 นาทีก็จะครบ1,000 ล้านยูโรแล้ว ไนโรบีอยากได้ตัวเลขกลมๆ แต่เสียใจด้วยนี่ไม่ใช่เกมโชว์ทีวี เบอร์ลินอยากจะให้เธอหยุดเดี๋ยวนี้ รู้อะไรไหมทำไมศาสตราจารย์ถึงให้ฉันคุมงาน เพราะเธอมันเป็นพวกปัญญาทึม เธออยากติดอยู่ที่นี่เพราะเงินพันล้านเหรอ เอาแบบนั้นใช่ไหม รู้ไหมมันทำให้ฉันนึกถึงใคร ใช่แล้วนึกถึงแม่คนหนึ่ง ที่ทิ้งลูกตัวเองไว้คนเดียว จากนั้นหล่อนก็ออกไปขายยา โดนจับและโดนยึดลูกไป ด่าแรงแบบนี้ไนโรบีไม่จบแน่ครับ เธอย้อนความโรคจิตของเบอร์ลินที่เขาอยากแต่งงานกับตัวประกัน นายรู้ทุกอย่างแล้วแน่เหรอ และรู้ไหมเธอคิดยังไงกับนาย เธออยากจะอ้วก สิ่งเดียวที่ปลอบใจเธอได้คือเธอจะได้เงินทั้งหมดของนาย เธอจึงยอมทนกับนายไปจนกว่านายจะตาย และในขณะที่นายกำลังตาย เธอก็จะพูดใส่หน้านาย เหมือนตอนที่นายข่มขู่เธอ เธอต้องเข้าห้องน้ำไปอ้วก เพราะเธอทำได้แค่นั้น ทำได้แค่รอเวลาถ่มน้ำลายใส่หน้านายตอนตาย นายเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นคนแบบนั้น เรื่องนี้เบอร์ลินได้ยินเต็มสองรูหู แต่เขาเลือกที่จะไม่ตอบโต้ แค่สั่งให้ลุงตอเลสหยุดแท่นพิมพ์ซะ เตรียมหนีออกจากโรงกษาปนี้ได้แล้ว ตอนนี้เบอร์โทรศัพท์ที่โทรหาลาเกลได้รับการยืนยันแล้ว เป็นอังเกลไม่ผิดแน่ เขาฟื้นจากอาการโคม่า ใช่แล้วอังเกลเป็นคนเดียวที่รู้แหล่งกบดาน เมื่อไหร่ที่เขาให้ข้อมูลกับตำรวจเกมนี้ก็จะจบ แผนเตรียมการขั้นสุดท้ายก่อนหลบหนี คือแปะระเบิดไว้ให้พวกตำรวจดูเล่น มันจะซื้อเวลาให้พวกเขาไปไกลได้พอสมควร นาทีนั้นตกเป็นของลิโอกับโตเกียว พวกเขามีเรื่องให้คุยกันเยอะเลยครับ ส่วนความหวานนี่ไม่ต้องพูดถึงขั้นสุดเลยล่ะ แต่ช่างเรื่องนั้นก่อนอาตูโร่เพิ่งขุดไปเจอผนังไกลถึงทางออกเต็มที่แล้ว ซึ่งก็ดีเขาจะได้รับมอบค้อนปอนเป็นของรางวัลคำสั่งคือทุบผนังนั่นซะ มันจะไปโผล่ในท่อระบายน้ำเราจะหนีไปทางนั้นเอาเลยลงมือเลย ตั้งแต่โดนแปะระเบิดไปทำเอาอาตูโร่สงบเสงี่ยมขึ้นเยอะเลย ขณะเดียวกันหน่วยจู่โจมที่บุกมารอในท่อระบายน้ำใกล้มาถึงปลายทางแล้ว อีกแค่ไม่กี่นาที พวกเขาเชื่อว่าต้องเจอตัวคนร้ายแน่ และมันได้เวลาแล้วสำหรับการเผ่น เบอร์ลินกลับมาหาไนโรบีอีกรอบสั่งให้หยุดงานทุกอย่าง มันถึงเวลาที่เราจะได้พักร้อนกันยาวๆแล้ว เลิกงานได้ครับ ในตอนที่โรงกษาปณ์กำลังวุ่นวาย ลาเกลก็มาโผล่ที่โรงพยาบาลแล้ว ค่อยๆเดินเนียนไปหาอังเกลถึงห้องพยาบาล ช่วงแรกจะเป็นคำทักทายหลังจากไม่ได้เจอกันนาน อันที่จริงลาเกลอยากจะขอโทษอังเกลมากๆ เธอน่าจะเชื่อเขาตั้งแต่แรก และจากผลพวงหลายๆอย่างมันจึงทำให้เธอโดนเหมารวมไปกับทีมโจรกรรม ซึ่งมันไม่ได้เป็นแบบนั้นตั้งแต่แรก อังเกลเข้าใจเรื่องนั้นดี สองคนนี้คงไม่มีอะไรต้องโกหกกันอีกแล้ว แต่สิ่งที่อังเกลอยากรู้สุดๆ คือยังคบกับไอ้หมอนั่นอยู่ไหม และคำตอบก็เป็นไปตามหัวใจ ใช่ ฉันรักเขา นั่นทำอังเกลเซ็งได้ประมาณหนึ่ง แต่ที่มันทำให้เขาเซ็งจัดคือลาเกลเลือกอยู่ฝั่งศาสตราจารย์ เธอจะไม่ให้ข้อมูลเรื่องโกดังกับตำรวจ ตอนนี้เธอไม่รู้แล้วว่าใครเป็นคนดีและใครเป็นคนร้ายกันแน่ จังหวะนั้นหน่วยจู่โจมก็บุกมาถึงโรงพยาบาลพอดี ได้เห็นทั้งสองอยู่ด้วยกันเต็มสองตา และครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเดิม ฝ่ายเจ้าหน้าที่ได้หมายจับลาเกลมาแล้ว เธอจะไม่ได้ออกไปไหนทั้งนั้น ล่าสุดคือโดนล็อกต่อหน้าต่อตาอังเกลเลย การติดระเบิดของโตเกียวกับลิโอก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงบริเวณโกดัง ทุกอย่างมันยังดูปกติ จนกระทั่งหน่วยจู่โจมระเบิดประตูเข้ามาด้านใน จากระยะแค่นี้ส่งผลให้โตเกียวโดนแรงระเบิดเต็มๆ เธอหูวิ่งไปพักใหญ่เกือบสลบ แต่โชคดีที่ได้ลิโอเข้ามาช่วย เขายิงสกัดก่อนจะลากหวานใจเข้ามาในที่ซ่อน เมื่อโตเกียวตั้งสติได้ เธอคงไม่อยากเป็นแค่ภาระ หยิบปืนลุกขึ้นมาก่อนจะสาดกระสุนไปที่เจ้าหน้าที่ สองฝั่งนี้ยิงกดดันกันอยู่สักพัก และที่มันทำให้ฝั่งตำรวจได้เปรียบคือพวกเขามีโล่ กระหน่ำยิงยังไงก็ดันไม่ออก จังหวะหนึ่งโตเกียวก็หันไปเห็นกระดานเลื่อนและเธอปิ๊งไอเดีย นอนลงไปบนกระดานสไลด์ตัวออกมายิงเท้าแบบโคตรเท่ การที่ตำรวจถูกยิงมันซื้อเวลาให้สองคู่รักได้พอสมควร พวกเขาวิ่งหนีไปได้เรื่อยๆ วิ่งไปยิงไปวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่พอตำรวจกลับมาตั้งหลักได้ พวกเขาก็ลุกคืบหนักขึ้น ไล่ตอนทีมโจรกรรมจนเจอทางตัน หากพวกเขาไม่ออกจากที่กำบังในไม่ช้าพวกเขาก็จะโดนจับ โตเกียวเป็นคนที่ช่ำชองทักษะด้านการสู้รบ เพียงกวาดสายตาเธอก็ประเมินสถานการณ์ตอนนี้ได้ โตเกียวรู้ดีอยู่แก่ใจ อยู่ตรงนี้ต่อก็โดนจับ โผล่ออกไปก็โดนยิง แต่เธอเลือกที่จะปิดบังลิโอ ขอป้ายห้อยคอของเขาโดยไม่บอกอะไรทั้งนั้น ปิดท้ายด้วยคำบอกรักและจูบลา ฉันรักนายนะ โตเกียวตัดสินใจวิ่งออกไปเพื่อเปิดโอกาสให้คนรักของเธอมีชีวิตรอด และท้ายที่สุดเธอก็โชคร้าย โตเกียวโดนยิงจนล้มลงไปนอน ในตอนนี้ลีโอทำอะไรไม่ถูกนอกจากยอมมอบตัว เขาขอให้เจ้าหน้าที่ไว้ชีวิตทั้งสองคน แต่ในความโชคร้ายก็ยังพอมีโชคดีอยู่บ้าง เดนเวอร์ได้ยินเสียงระเบิดวิ่งตามมาช่วยสองคนนี้ได้ทัน ลำพังตัวเขากับปืนแค่กระบอกเดียวคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรมีโมนิก้ามาด้วย เธอไม่ลังเลที่จะหยิบปืนกราดยิงฝ่ายเจ้าหน้าที่ใจได้จัดๆการมาของทั้งสองมันช่วยให้โตเกียวกับลิโอรอดพ้นจากวิกฤตมาได้แบบฉิวเฉียด ส่วนแผลโดนยิงนั่นหรอครับ กระสุนไม่ผ่านเสื้อเกราะเลยสักนัดเดียว เป็นผู้หญิงที่โชคดีจริงๆ ก็อย่างที่เรารู้กัน อังเกลเป็นเบาะแสเดียวของผู้พันปรีเอโต เขาไม่อ้อมค้อมเลยครับ ถามไปตามตรงว่าคุณโทรหาลาเกลทำไม และลาเกลไปโผล่ที่นั่นเพื่ออะไร ตรงนี้อังเกลตอบไปแบบเลี่ยงๆว่าทั้งสองเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนรักและเชื่อใจกันมาก ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่เธอจะมาที่นี่ งั้นก็ได้เข้าเรื่องเลย ที่ซ่อนตัวของศาสตราจารย์อยู่ไหน ตรงนี้น่าสนใจครับ เดิมทีแล้วอังเกลไม่ชอบขี้หน้าซาวาเลย ยิ่งซาวาเป็นคนคนเดียวกับศาสตราจารย์ยิ่งไม่ต้องพูดถึง แต่เพราะลาเกลหลงรักศาสตราจารย์มันจึงทำให้เขาตัดสินใจง่ายขึ้น เขาไม่มีทางปล่อยให้เพื่อนอย่างลาเกลต้องพบจุดจบที่น่าเศร้า เพราะงั้นคำตอบคือผมไม่รู้ ผมจำไม่ได้ ต่อให้พลีเอโตจะข่มขู่ทางกฎหมายมากแค่ไหน มันก็เปลี่ยนใจอังเกลไม่ได้อยู่ดี การบุกเข้าโรงกษาปของเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ ทีมโจรกรรมก็คงอยู่ไม่ได้แล้ว พวกเขามารวมตัวกันที่ล็อบบี้ สั่งให้ตัวประกันใส่หน้ากากให้เรียบร้อย เราจะยกพวกเขาให้ตำรวจ แต่เบอร์ลินจะไม่ปล่อยไปทุกคน หวานใจอย่างอารีอัตนาต้องไปกับเขาด้วย ใช้เวลาไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บุกจนมาถึงพื้นที่ล็อบบี้ กลุ่มคนใส่หน้ากากพวกนี้ไม่มีอาวุธ มันจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะแยกได้ว่าพวกเขาเป็นแค่ตัวประกัน สถานการณ์นี้ซื้อเวลาให้ทีมโจรกรรมได้พอสมควร พวกตำรวจต้องแยกออกเป็น2กลุ่ม เคลียร์ตัวประกันออกจากพื้นที่ กับบุกไปชั้นใต้ดินที่ตรวจพบแรงขุดเจาะ ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึง เวลาที่เหล่าตัวประกันทั้งหมดจะได้เป็นอิสระ ระยะเวลาที่พวกเขาอยู่ในนี้มันหลายวันมาก มีอะไรหลายต่อหลายอย่างเกิดขึ้นมากมาย ทั้งมิตรภาพเรื่องดีๆ แต่ส่วนใหญ่ก็คงเป็นเรื่องร้าย หากคุณไล่ถามกับพวกเขาว่าอยากกลับมาอีกไหม คุณก็คงจะได้คำตอบที่เหมือนกัน หน่วยจู่โจมที่แยกกลุ่มออกมาลงมาถึงชั้นใต้ดินแล้ว สิ่งแรกที่พวกเขาเจอไม่ใช่ทีมโจรกรรม แต่เป็นระเบิดหลายสิบลูกอยู่บนผนัง หน่วยกู้ระเบิดสามารถปลดชนวนได้ก็จริง แต่ก็คงใช้เวลาหน่อย แต่เรื่องนั้นอาจไม่สำคัญเท่ากับความเคลื่อนไหวในอุโมงค์ หน่วยที่มาดักรออยู่ในท่อระบายน้ำได้ยินเสียงขุดเจาะมาแต่ไกล พวกเขาลองใช้กล้องวัดอุณหภูมิส่องทะลุกำแพง พวกเขานับกลุ่มความร้อนได้6คน นั่นต้องเป็นกลุ่มคนร้ายไม่ผิดแน่ อีกไม่ถึง5นาทีพวกนั้นก็จะโผล่มา แต่เสียใจด้วยกลุ่มที่โผล่มาเป็นตัวประกันที่นำทีมโดยอาตูโล อุโมงค์นี้มันก็แค่ตัวล่อ แล้วมันทำให้ผู้พันปรีเอโตใกล้เคียงคำว่าหน้าแตกขึ้นไปทุกที เดนเวอร์กับโมนิก้ามุดเข้าไปในอุโมงค์ใต้ตู้เซฟได้แล้วครับ อีกแค่ไม่กี่ก้าวพวกเขาก็จะทะลุข้ามไปยังโกดังของศาสตราจารย์ ส่วนคนที่หลังท้ายจะมีเฮลซิงกิ ไนโรบี คู่รักโตเกียวลิโอ เบอร์ลิน และก็อาเรียนา มีการเซตปืนกลตั้งพื้นกันนิดหน่อยเพื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน อันที่จริงผู้พันหมดหนทางในการล่าตัวทีมโจรกรรมไปแล้วครับ แต่ก็ได้อาจารย์กับเอลิสันนี่แหละที่มาให้ข้อมูล พวกนั้นจะขนเงินออกไปทางใต้ตู้เซฟ เจาะรูบนพื้นแล้วก็ไปโผล่อีกที่ ซึ่งก็ดีผู้พันจะพาทั้งสองมาช่วยชี้จุด อลิสันแทบไม่ลังเลเลยครับ เธอให้ข้อมูลไปอย่างไว เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็ส่งต่อให้ตำรวจที่อยู่ด้านใน ว่าแต่ปลายอุโมงค์มันจะไปโผล่ที่ไหนใช่ไหมครับ เรื่องนี้ผู้พันก็พอจะเดาได้ ต้องเป็นโกดังที่ศาสตราจารย์กบดานอยู่แน่ นั่นแหละเส้นทางหลบหนีที่แท้จริงของพวกมัน และในเมื่ออังเกลไม่ยอมบอก ผู้พันก็จำเป็นต้องใช้ไพ่ใบสุดท้าย เรียกตัวลาเกลมาที่แคมป์อย่างไว ข่าวร้ายนั้นมาถึงเบอร์ลินเร็วกว่าที่คิด ระหว่างทางโตเกียวได้ยินเสียงตำรวจลงมาที่ตู้เซฟ นั่นบีบให้เขาไม่มีทางเลือก ส่งโตเกียวกับลิโอล่วงหน้าไปก่อนเลย ตามด้วยไนโรบีกับเฮลซิงกิสองคนนี้ต้องไล่ชุดใหญ่เลย ว่าแต่ทำไมไม่หนีไปพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ เพราะศาสตราจารย์เพิ่งแจ้งเข้ามาว่าตำรวจใกล้ถึงตู้เซฟแล้ว มันต้องมีใครสักคนอยู่เฝ้าป้อมปืน ไนโรบีนี่ก็ไม่ยอมไปสักที เธอรู้ครับว่าเบอร์ลินกำลังทำอะไร งั้นก็ได้เบอร์ลินต้องเล่นเป็นบทผู้ชายปากเสีย เราเข้าใจกันดีแล้วนี่ว่าฉันเป็นพวกเหยียดเพศ เพราะงั้นเชิญผู้หญิงกับพวกรักร่วมเพศไปก่อนเลย สรุปคือต้องให้เฮลซิงกิอุ้มไปครับ แต่อาริเอตนาจะยังไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น เราตกลงกันแล้วนี่ที่รักว่าคุณจะอยู่กับผมไปจนกว่าจะตาย นั่นทำเอาอาริเอตนาสติแตกเก็บทรงไม่อยู่ เธอด่าเบอร์ลินไปยับ ตบหน้าซ้ำไปหลายต่อหลายที่ และเหตุการณ์นี้มันเป็นเครื่องยืนยันคำพูดของไนโรบี จากนี้ไปเขากับอาริเอตนาจะเล่นเป็นฝ่ายต่อต้าน จะไม่มีใครได้ไปไหนทั้งนั้น โผล่อีกทีเบอร์ลินก็พาที่รักของเขามาเฝ้าป้อมปืนด้วยกัน สีหน้าของเธอคือสิ้นหวังไปแล้ว เมื่อตำรวจมาถึงเบอร์ลินก็ไม่ลังเลสาดกระสุนใส่ทันที เสียงปืนกลมันดังจนไปถึงปลายอุโมงค์อีกฝั่ง ไนโรบีได้ยินครับและเธออยากจะกลับไป แต่ก็มีเฮลซิงกินี่แหละที่คอยห้ามไว้ ปืนกลตั้งพื้นยังคงสาดกระสุนต่อไปอย่างบ้าคลั่ง มีอาริเอตนานี่แหละที่คอยช่วยใส่กระสุนให้ จังหวะนี้มันเป็นโอกาสทองของเจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกเขาเลือกออกมายิงตอบโต้ และครั้งนี้ทั้งสองยังรอดไปได้อยู่ พอใส่กระสุนเสร็จพวกเขาก็สาดต่อแบบไม่ลังเล ใช้เวลาไม่นานลาเกลก็ถูกลากตัวมายังแคมป์ปฏิบัติการ อย่างแรกผู้พันไม่อยากเห็นหน้าลาเกลเลยด้วยซ้ำแต่โกดังนั่นอยู่ไหน ตอนนี้มันชัดเจนแล้วครับว่าลาเกลเลือกอยู่ข้างศาสตราจารย์ เพราะงั้นคำตอบคือไม่รู้ เรื่องนี้ผู้พันก็พอจะคาดการไว้อยู่แล้ว เขาไปเอาหนังสือขอสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกสาวมายื่นต่อหน้าลาเกล หากเธอยังเล่นตัวอยู่อัลเบโตจะได้ลูกสาวไป และลาเกลจะไม่เหลืออะไรเลย แต่ผมลบข้อหาของคุณได้นะ อย่าลืมสิ เพราะงั้นเลือกมาซะว่าจะเลือกลูกสาว หรือเลือกผู้ชายที่เพิ่งรู้จักกันไม่ถึงสัปดาห์ เบอร์ลินยิงกดดันตำรวจอยู่นานมาก ไม่ใช่แค่รอบเดียวที่เขาต้องเปลี่ยนกระสุน 4-5 รอบได้ และล่าสุดตำรวจไม่ไหวแล้วครับ ปล่อยไว้แบบนี้เสียเวลาเปล่า ทางเดียวคือต้องทำลายปืนกลนั่น พวกเขาตัดสินใจโยนระเบิดในจังหวะที่อาริแอดนาใส่กระสุน แบบนี้เบอร์ลินอยู่ต่อไม่ได้แน่ครับ เขาพาอาริแอดนาวิ่งไปหลบในตู้เซฟ และเขาทำได้ทันเวลาแบบฉิวเฉียด ทีมโจรกรรมข้ามมาฝั่งโกดังได้หมดแล้วครับ ยกเว้นเบอร์ลิน ศาสตราจารย์ก็คงอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คำตอบคือเบอร์ลินซื้อเวลาให้ไนโรบี เพื่อสกัดตำรวจไม่ให้ลงไปในอุโมงค์ เขาช่วยให้คนที่เหลือรอดตายมาได้ ทันทีที่เสียงระเบิดสิ้นสุดลง เจ้าหน้าที่ตำรวจจะค่อยๆเดินหน้าตรงไปยังตู้เซฟที่มีอุโมงค์หลบหนี แต่จะผ่านคนอย่างเบอร์ลินไปน่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เขาออกมาเซอร์ไพรส์พร้อมกับปืน2กระบอก ยิงกดดันไปเรื่อยๆ ซึ่งหวานใจอย่างอาริเอตนาก็ยังไม่ได้ไปไหนครับ นางหลอนอยู่กับเบอร์ลินนี่แหละ ท้ายสุดลาเกลก็ไม่เหลือทางเลือก เธอไม่อาจทิ้งชีวิตที่เหลืออยู่ไปได้จริงๆ โกดังที่ว่านั่นตั้งอยู่ที่ 33 อาคันทาร่า และอย่างน้อยผู้พันก็ยังเป็นคนที่รักษาคำพูด เขาฉีกเอกสารเหล่านั้นออกก่อนจะสั่งให้ทุกหน่วยบุกไปยังสถานที่ดังกล่าว ศาสตราจารย์พยายามวิทยุติดต่อเบอร์ลินหลายครั้งมาก ย้ำไปหลายต่อหลายครั้งให้รีบกลับเข้าไปในอุโมงค์ ซึ่งตอนนี้เบอร์ลินยุ่งเกิน ไว้โทรกลับที่หลังได้ไหม เชื่อเถอะผมยังไปไหนไม่ได้ พวกมันอยู่ใกล้เกิน ไปก่อนได้เลย แต่ศาสตราจารย์จะไม่ไปไหนทั้งนั้นหากไม่มีเบอร์ลิน เบอร์ลินเป็นคนที่รู้จักตัวเองดีกว่าใคร การอยู่จนแก่มันไม่เหมาะกับเขา เขานึกภาพตัวเองนั่งน้ำลายไหล อึฉี่เรี่ยราดไม่ออกจริงๆ แบบนั้นมันต้องใช้ความกล้าเกิน ออกไปยิงตำรวจยังง่ายกว่า และไม่ว่าศาสตราจารย์จะขอร้องยังไงก็เปลี่ยนใจเบอร์ลินไม่ได้จริงๆ ปิดท้ายด้วยการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ เบอร์ลินออกคำสั่งให้เฮลซิงกิระเบิดอุโมงค์เพื่อตัดขาดเส้นทางเชื่อมต่อ ถึงศาสตราจารย์จะมีอำนาจและความเชื่อถือมากขนาดไหน เขาก็หยุดเฮลซิงกิไม่ได้ นี่คือข้อความสุดท้ายที่เบอร์ลินได้ทิ้งไว้บนโลก ฉันรักนายมากนะน้องชาย อย่าลืมเรื่องนั้นล่ะ ฉันเป็นคนเลวมาเยอะแล้ว วันนี้แหละ วันนี้แหละที่ฉันจะได้ตายอย่างสมเกียรติ เบอร์ลินกดหัวอาริเอตนาลงออกมาจากที่กำบัง เดินหน้าสาดกระสุนแบบไม่คิดชีวิต เขาเป็นคนที่ไม่มีอะไรจะเสียนอกจากน้องชาย และสิ่งที่รอเขาอยู่ก็คือความตาย ได้ตายอย่างสมศักดิ์ศรีเหมือนดั่งที่เบอร์ลินยึดมั่นมาโดยตลอด การสูญเสียนี้เกิดขึ้นเร็วมาก มันทำให้ศาสตราจารย์ตั้งตัวไม่ทัน แต่เขาไม่มีเวลาทั้งวันมานั่งเสียใจ ตำรวจกำลังบุกมาที่โกดังแล้ว ใช้เวลาไม่นานเลยครับ ฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็พากันมาอยู่หน้าโกดังแล้ว พวกเขาพังประตูหน้าเข้าไปได้อย่างง่ายดาย ผ่านโซนผลิตเบียร์ที่ใช้เป็นฉากหน้า พวกเขามาถูกที่ไม่ผิดแน่ แต่น่าเสียดายที่พวกเขามาช้าไปนิดเดียว เจอกระแต่โต๊ะบัญชาการกับแบงค์50ที่เพิ่งพิมพ์แบบสดๆร้อนๆ นี่คือการปล้นครั้งประวัติศาสตร์ชาติสเปน และคนร้ายหนีไปได้ ว่าแต่ศาสตราจารย์หนีไปทางไหนใช่ไหมครับ ก็รถบรรทุกสินค้าที่เพิ่งขับสวนออกไปนั่นแหละ เขากับเฮลซิงกิอยู่ในรถ และด้วยความที่ตำรวจมุ่งเป้าไปที่โกดังมากเกินไป มันจึงทำให้รถบรรทุกคันเบ้อเริ่มเล็ดลอดสายตาไปได้ และก่อนที่ศาสตราจารย์จะออกไป คนอื่นๆ ก็ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้าเซ็ตหน้าเซ็ตผม เดินเนียนไปตามถนนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งไนโรบี เดนเวอร์ และโมดิกา โตเกียว ลิโอ แต่ละคนมีจุดหมายปลายทางที่ต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตที่เหลือกับเงินมหาศาลที่ปล้นมากันยังไง1 ปีหลังจากการปล้น วันนี้มันเป็นวันครบรอบพอดีครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่สื่อจะหยิบยกประเด็นระดับตำนานขึ้นมาพูด เงินสกุลยูโรเกือบ 1,000 ล้านได้หายไป เช่นเดียวกับกลุ่มคนร้ายที่ยังลอยนวล ถึงรัฐบาลจะประณามการปล้นครั้งนี้อย่างหนัก แต่สาธารณชนมองว่ามันถูกต้อง ถูกต้องในฐานะการประท้วงต่อสถาบันการเงิน ผมขอสรุปเหตุผลในการปล้นกับอุดมการณ์ของศาสตราจารย์เลยนะครับ เขาเคยให้เหตุผลว่าเขาไม่อยากทำงานก็เลยมาปล้น แต่จริงๆ มันมีอะไรมากกว่านั้น ศาสตราจารย์เป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการ เขาสนใจสารที่ต้องการสื่อมากกว่าผลลัพธ์ การปล้นครั้งนี้มาสะท้อนให้ทั้งโลกได้เห็นว่าในปี 2011 ถึง 2013 ธนาคารกลางยุโรปสั่งพิมพ์เงินออกมาหลายพันล้านยูโร พิมพ์ออกมาจากความว่างเปล่า แล้วก็เอาไปแจกกันเอง และเมื่อสารถูกส่งออกไปทั่วโลก มันก็กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันไม่หยุด ซีรีส์เรื่องนี้มันมีกลิ่นอายของการประท้วง และการต่อต้านเจือปนอยู่ด้วยครับ ประเด็นที่ทำให้ลาเกลย้ายฝั่งไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียว เธอเคยบอกกับอังเกลว่าเธอไม่รู้อีกต่อไปแล้ว ว่าฝ่ายไหนเป็นคนเลว เธอกำลังเปรียบเทียบระหว่างศาสตราจารย์กับธนาคารกลาง บทสรุปมันจึงทำให้ลาเกลออกมาอยู่ตรงกลางของเรื่องนี้ ปล่อยให้ศาสตราจารย์หนีไปได้เพื่อให้ข่าวดังลั่นไปทั่วโลก ได้รู้ความดำมืดของธนาคารกลาง ประมาณนี้ครับที่ผมพอสรุปได้ ว่าแต่เธอจะเอายังไงต่อใช่ไหมครับ ไหนๆก็ครบรอบ1 ปีแล้ว ลาเกลจะไปหยิบโปสการ์ดรูปทะเลมาดูเล่น แล้วมันมาจากซาวา ที่มันทำให้รูปเหล่านี้พิเศษอยู่ที่ด้านหลัง หากเอามาประกอบกันจะสามารถตีความเป็นตัวเลขพิกัดและสถานที่ได้ ลาเกลไม่รอช้าเลยครับ รีบขึ้นเครื่องตามพิกัดมาอย่างไว อันนี้ก็น่าสนใจ คุณลองนึกภาพตาม ศาสตราจารย์ต้องเขียนพิกัดไว้หลังโปสการ์ดก่อนที่จะยื่นให้ลาเกลเลือก และด้านหลังโปสการ์ดมันมีอยู่ใบเดียวที่แตกต่างจากใบอื่น นั่นคือปาละวัน ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ศาสตราจารย์จะหยิบได้ มันอยู่ในแผนของเขามาโดยตลอด เมื่อเอาสถานที่ที่ศาสตราจารย์เลือกบวกกับเลขพิกัด มันจึงทำให้ลาเกลมาอยู่ที่ปาละวัน เธอเดินตามพิกัดไปเรื่อยๆ จนได้พบกับวิวทิวทัศน์อันแสนสวยงาม นี่คือสิ่งที่ศาสตราจารย์อยากจะให้เธอเห็น แต่มาถึงได้ไม่นานลาเกลก็โชคร้าย แบตโทรศัพท์ของเธอดันหมดพอดี แล้วก็บังเอิญเหลือเกิน แถวนั้นมีบาร์เครื่องดื่มอยู่ ลาเกลก็แค่เดินไปขอยืมที่ชาร์จ แต่อันที่จริงไม่ต้องก็ได้ ตรงนั้นมีหนุ่มแว่นใจดีนั่งอยู่ เขาพูดขึ้นมาว่า ถ้านั่นเป็นเรื่องสำคัญใช้มือถือของผมได้นะ เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน สรุปได้สั้นๆ แผนโจรกรรมสำเร็จด้วยดี คนที่ไม่ได้ออกมามีออสโล มอสโก และก็เบอร์ลิน รัฐบาลสเปนและธนาคารกลางหน้าแตก แผนปล้นครั้งนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเงินอย่างเดียว แต่มันทำให้ทั้งโลกได้เห็นวีรกรรมอันฉาวโฉ่ในอดีต เนื้อหาในซีซั่นต่อไปจะอัจฉริยะได้แค่ไหนไว้เจอกันครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater สวัสดี